พี่น้องคะช่วงนี้เอ่อ คนกำลังทยอยมาหลายค่ะ ย่างเข้ากันเริ่มลำเริ่มลำเลย ยิ่งเด็กคนก็ยิ่งมาค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายดีทุกคน
อยู่ไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยว่าเป็นผู้สาวทั้งไหนฮะ
ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่
บ่ได้เข้าไป พี่น้องบางคน สอนคนบ่ค่ะ ย่างไปบอกย่างไปบอกแล้วเดี๋ยวเราสิหาบ่พอ
เอาดีแล้วเรา
คนหลายค่ะพี่น้อง ตอนนี้อากาศดีค่ะ ไม่มีฝน
อาจารย์ป๊อปก็สเปซครับ แบ่งแบ่งเหลือกีตาร์มาเนี่ย เออ เหลือกีตาร์สอง
หลายคัก ผู้ใดยังบ่ทันออกมาออกมาเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้คนกำลังอัง โอ้ เกินครึ่งสนามแล้วเด้อค่ะนี่
อ่าอ่า จานดีมาเรื่อยๆเลยครับ บอกมา
เกินครึ่งสนามแล้วอาญะอาญะของแท้ เป็นบุญเป็นกุศลอย่างคักเลยค่ะมื้อนี้บอสโจเปิดให้เบิ่งฟรีค่ะ
บอกมา
สอดแจ้งจ้างปาง
ดีบ้างครับ
เบิ่งคน เมื่อกี้ย่างไปข้างนอกมาปาดคนอังมาจากไหนจังอังคักอังแหน่แต่ฝนบ่ตกนี่
บอกมา เหมือนมันมาคอยนะมันเหมือนมันเป็นจากยูกีตาร์
ดีเติบเลยค่ะนี่
ซีบอกเออมาแล้ว เออซีมาแล้วแบง มาแล้วมาแล้ว
บางคนก็มากินข้าวนอกบ้านค่ะมานั่งกินข้าวซุ่มกันนอกบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวนะ ไอดีครับ ดีดีครับ ดีดีครับ
ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะคะ ว่าเบิ่งว่าคนหลายปานใดคนอังหลายปานใด สุดยอด ไฟแสไฟแสงสีเสียงก็งามค่ะพี่น้อง
ดีแล้วครับ
พอๆกันกับมื้อปิดฤดูกาลเลยค่ะ คนหลายขนาดเนี่ย
โอเคครบ
นี่เขาเรียกว่าอาญะ อ้อมสังกะสีอยู่ค่ะ แต่บ่ได้เก็บเงิน อ้อมไว้เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าล้อมไว้เพื่อ
อ่ะมิกมิกหนึ่งผลงานเพลงพี่ยุทธลมหนาวจากหนึ่งเพลงเลยพี่ยุทธ
เพื่อสมมติว่าเกิด ปัญหาเกิดหยังมาก็สิได้ควบคุมง่ายค่ะ
เพลงมีเพลงช้าเพลงเดียวเล่นเลย เสร็จทุกอย่างแล้วพี่ยุทธ mix เลย mix เสียงเลยครับพี่ยุทธครับ
ถือว่าป้องกันอย่างดีค่ะ มีเอ่อเหตุการณ์อิหยังก็สิได้ควบคุมง่าย ตอนนี้ทางเวทีกำลัง เอ่อ ทดสอบปรับระบบเครื่องเสียงเบิ่งค่ะกำลังทด ทดลอง ว่ามันจะเป็นจั่งใดแบบใดบ่ จั่งใดก็พี่น้องก็ออกมาเด้อค่ะ คนหลายคนกำลังหลาย เพราะว่ามื้อนี้เบิ่งฟรีนะคะก็มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้บอสโจและอีหล่า
พี่ยุทธมิกเสียงเลยครับหนึ่งเพลง
อุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ
เพลงอะไรก็ได้เพลงอะไรก็ได้เป็นเพลงช้าเพลงเบาหลายๆ
มื้อนี้เพิ่นให้เบิ่งฟรีนี่เป็นบุญเป็นกุศลคักครั้งมื้อนี้เพิ่นก็เล่นเอ่อ
YouTube
รถแห่อยู่หมดค่ะ
ไลฟ์สดได้เลยไม่เป็นไรนะครับ
เพิ่นก็เล่นหมดมื้อเลยค่ะ รถแห่ยี่สิบคัน อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็
พี่ยงยุทธอยู่ไหนพี่ยงยุทธอยู่ไหนไลฟ์สด
เลยขึ้นรถแห่ เล่นตลอด
อ่า mix เสียงได้เลยครับ
ม่วนเด้อค่ะ
หนึ่งเพลง อ่ะมาครับมาเลย
นี่ค่ะบรรยากาศ
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิว่าสามเจ้าก็สอนอ ภาพจำขนาด กับน้องเที่ยงลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวง